สวัสดีค่ะ ชื่อครูศรีอัมพร ประทุมนันท์ สอนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับการเตรียมตัวที่จะสอนภาษาไทยนะคะ ลำดับแรกเลยเนี่ย ดิฉัน เอ่อ เลือกที่จะ เตรียมตัวเองก่อนค่ะ เราต้องรักในวิชาที่เราจะสอนก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่รัก เราจะขาดการศึกษาค้นคว้า ขาดการพัฒนาทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะสอนได้อย่างเต็มศักยภาพของเรา เพราะฉะนั้นดิฉันจะเริ่มจากความรักในวิชาที่เราสอนก่อนนะคะ ลำดับต่อไปดิฉันจะวิเคราะห์ผู้เรียนค่ะว่า นักเรียนที่เรารับผิดชอบสอนเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยจะแตกต่างกันไป เราจะวิเคราะห์ศึกษาเขาก่อนว่า เขามีความถนัดทางด้านไหน ชอบอะไร ชอบภาษาไทยไหม ถ้าชอบชอบทักษะใดนะคะ เพราะมีทั้งฟังดูพูดอ่านเขียนหลักภาษาวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ แล้วก็ดูจุดอ่อนของเขา เขาอ่อนทางด้านไหน ไม่ชอบเขียน ไม่ชอบอ่าน อ่านตะกุกตะกักหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะศึกษาทั้งหมดเลย จากนั้นนะคะ ก็จะมาวิเคราะห์ตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรารู้เด็ก รู้หลักสูตร แต่ยังไม่รู้ตัวเองว่าเราถนัดทางด้านไหน เวลาเราจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเราอาจจะไปเรียนแบบคนอื่นนะคะ หรือที่เราศึกษามาจะทำให้ลำบากในการที่จะจัดกิจกรรมได้ครอบคลุม แล้วก็ขาดความถนัดแล้วก็ลื่นไหลในกิจกรรมนะคะ ลำดับต่อไปก็คือดูบริบทนะคะ บริบทของท้องถิ่น แต่ละท้องถิ่นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกสรรภูมิปัญญา หรือแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะ และที่จะลืมเสียไม่ได้เลยก็คือต้องศึกษาหลักสูตรนะคะ หลักสูตรตอนนี้ เปลี่ยนแปลงมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วจะปรับซะอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ต้องศึกษาให้แม่นยำว่าหลักสูตรต้องการให้เราปลูกฝังภาษาไทยให้กับนักเรียนเนี่ยในระดับใดนะคะ ศึกษาทุกอย่างทั้งหมดแล้วเนี่ยเอามาสังเคราะห์รวมกัน แล้วออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยการจัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความถนัดของเรา ความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนนะคะ บริบทของท้องถิ่นและชุมชน แล้วก็จุดประสงค์ของหลักสูตรที่ต้องการ เราก็จะได้ออกมาเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ กิจกรรมวันสุนทรภู่ สนุกแค่ไหนเราถามระดับซิสนุกน้อย สนุกมาก สนุกปานกลาง สนุกมากที่สุด ครูยังไม่เชื่อหรอก ถ้ามันสนุกมากจริงๆเนี่ยนะ ต้องดูต้องดูจากการสรุปความรู้ของเธอที่ครูให้ทำเป็นการบ้านเมื่อวาน ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของดิฉันเนี่ยนะคะ ก็จะเน้นไปที่รูปแบบการสอน เพราะว่า เอ่อ เด็กเนี่ยมีความแตกต่างระหว่างบุคคลมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ใช้กระบวนการและวิธีการที่หลากหลายในการที่จะเข้าถึงใจของเขาให้เขารักเขาชอบ แล้วก็สนใจที่จะเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ รูปแบบการสอนของดิฉันจะมี แปด ขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยเริ่มจากขั้นที่หนึ่ง บทนำเพลินใจค่ะ การที่จะให้เด็กเขาเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ดิฉันจะเริ่มต้นที่ว่าให้เขาชอบเสียก่อนนะคะนำเข้าสู่บทเรียนให้เขาเพลินใจ แผนไหนเรื่องไหนที่เหมาะสมจะใช้เพลงก็จะใช้เพลง แผนไหนเรื่องไหนที่เหมาะสมจะใช้บทบาทสมมุติ นะคะ ก็ใช้บทบาทสมมุติ แผนไหนเรื่องไหนที่มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ดิฉันก็จะใช้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ดึงเข้ามาเป็นสื่อนำความสนใจของเด็กเข้าสู่บทเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัชกรเดชะสิริพงศ์ค่ะ ค่ะหนูนะคะก็จะมาเล่าถึงความประทับใจในงานกิจกรรมวันสุนทรภู่นะคะ ค่ะหนูก็ได้ได้ทำกิจกรรมคือหนูได้ประกวดเรียงความนะคะ เรื่องสุนทรภู่ที่รู้จัก และหนูก็ได้แต่งกับยานีสิบเอ็ดและที่สำคัญหนูได้แต่งหนูได้ทำ เอส เอ็ม เอส ด้วยค่ะ มาเล่าถึง เอส เอ็ม เอส นะคะว่ามันพิเศษยังไง คือความพิเศษของมันนั้นมันสามารถโทรหาสุนทรภู่ได้ นะคะแล้วแล้วอาจจะ บี บี หรือจะหรือจะ Facebook กับท่านก็ได้ค่ะ ซึ่งซึ่งของที่เราทำนั้นนะคะ มันเป็นของที่เรา reuse ค่ะ reuse นี่คือเรานำของที่เราใช้แล้วมาทำให้มันมีประโยชน์มากขึ้นค่ะ ค่ะในกิจในกิจกรรมการแสดงละครนะคะ หนูได้แสดงเป็นนางยักษ์ เรื่องพระอภัยมณีค่ะหนูรู้สึกภูมิใจมากมาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐิยาพรราชาสมบูรณ์นะคะ ดิฉันนะคะได้แสดงเป็นพิธีกรในงาน คือง่ายๆก็คือดิฉันเป็นตัวที่เด่นที่สุดอะค่ะ ทุกคนต้องมองมาที่ฉัน ค่ะ แล้วก่อนจะถึงวันงานนะคะ กิจกรรมละครของห้องเรานะคะ ดิฉันก็ได้เป็นผู้กำกับค่ะ ค่ะ แล้วกิจกรรมที่ประทับใจนะคะก็คือ เห็นน้องๆนะคะ ได้ตอบคำถามชิงรางวัลนะคะ น้องๆทุกคนนะคะก็ได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งของรางวัลค่ะ ทางด้านศิลปะการแสดงนะคะ ก็มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทั้งสามห้องนะคะ ได้แสดงมีเป็นเรื่องพระอภัยมณีนะคะ ในตอนต่างๆ ส่วนที่แสดงนะคะก็เป็นเพื่อนๆของเรานี่เองค่ะ ไม่ใช่ใครคนอื่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรพาส ฤทธิ์กาญจนวงศ์นะครับ ในกิจกรรมวันสุนทรภู่นี้ ผมได้ช่วยในการแสดงละครด้วย ได้รางวัล สองสามอย่าง คือการแต่งกลอนและการคัดไทย และตอนเช้าๆผมก็ได้ไปถูเวทีทำให้ผมมีความภาคภูมิใจที่ได้เพื่อนๆ ได้ไปนั่งอยู่บนพื้นพื้นที่สะอาดสะอาดครับ
ส่วนขั้นที่สองดิฉันจะใช้สร้างความตระหนักนะคะใช้ชื่อขั้นว่าชี้ให้เห็นความสำคัญค่ะเพราะว่า โดยทั่วไปของเด็กๆนะคะเขาจะไม่ชอบ ไม่ชอบเรียนภาษาไทยนะคะหนึ่งก็เป็นภาษาที่เขาพูดมาแล้วตลอดปีตลอดชาติเขาคิดว่าเขาเก่งแล้วนะคะแต่พอมาเรียนจริงๆเจอหลักเจอกฎเจอเกณฑ์เจออะไรมากๆเด็กๆก็จะเบื่อเพราะฉะนั้นดิฉันจะพยายามสร้างความตระหนัก ให้เขาเห็นความสำคัญของสิ่งที่เขาจะต้องเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ว่าจะเป็นลายมือไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรียงความจดหมายการเขียนคำขวัญนะคะพวกนี้จำเป็นที่เขาจะต้องใช้ดิฉันก็จะสร้างความตระหนักก่อนนะคะวิธีการสร้างความตระหนักนั้นก็มีมากมายค่ะก็อาจจะใช้สถานการณ์ใช้ผลงานของรุ่นพี่ซึ่งเขาประสบความสำเร็จในสมัยที่เขาเรียนรู้อยู่กับเราเอามาใช้นะคะพอชี้ให้เห็นความสำคัญเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเป็นขั้นที่สามค่ะคือฟังดูพลันสรุปสาระซึ่งเป็นกระบวนการของการสอนภาษาไทยนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้อะไรต้องฝึกทักษะให้เขาหัดฟังหัดดูอย่างมีมารยาทซะก่อนถ้าเขาฟังดูอย่างมีมารยาทสิ่งที่เขาจะได้ตามมาก็คือความรู้ นะคะในขั้นต้นขั้นพื้นฐานส่วนหนึ่งจากนั้นเราก็จะให้เขาแสดงความรู้ของเขาออกมาโดยการพูดนะคะซึ่งก็ต้องสอดแทรกหรือว่าเน้นนะคะให้เขามีมารยาทในการพูดแล้วก็พูดอย่างสร้างสรรค์นะคะขั้นที่สามไปแล้วนะคะต่อไปเป็นขั้นที่สี่ค่ะคือการฝึกทักษะการอ่านนะคะซึ่งเป็นขั้นสำคัญของการสอนภาษาไทยนะคะดิฉันจะฝึกทั้งอ่านในใจและอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงก็ทั้งร้อยแก้วทั้งร้อยกรองนะคะร้อยแก้วเราก็จะเน้นความถูกต้องตามหลักภาษาการเว้นวรรคตอนนะคะเป็นคำเป็นวลีเป็นประโยคถ้าเป็นร้อยกรองเราก็จะเน้นว่านักเรียนต้องอ่านถูกต้องตามฉันทลักษณ์ของร้อยกรองชนิดนั้นๆนะคะเพราะว่าชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยก็จะมีร้อยกรองที่หลากหลายนะคะส่วนร้อยกรอง บางเรื่องนะคะสามารถที่จะนำไปผูกโยงกับสาระดนตรีหรือนาฏศิลป์คือสามารถที่จะร้องเป็นเพลงไทยเดิมหรือว่าเพลงพื้นบ้านได้เราก็จะเอามาสร้างสรรค์ให้ให้ให้เขาได้ ได้รับสุนทรียรสในเรื่องนี้นะคะเช่นตอนนี้กำลังสอนเรื่องเศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญานะคะเศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญาเนี่ยก็แต่งเป็นกาบยานีสิบเอ็ดเราก็เอามา ใส่ทำนองเพลงแหล่นะคะสาธิตให้ดูนิดนึงนะคะก็จะร้องว่า ไหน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  นาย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 ครั้งหนึ่งนั้นยังมีเศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญา เรี่ยวแรงอ่อนโรยราจึงอยากหาทายาทแทนไรนามีมากมายปลูกข้าวขายได้หลายแสน เงินทองไม่ขาดแคลนเพราะขยันหมั่นทำงานค่ะจะเป็นตัวอย่างนะคะจะจะเป็นลักษณะนี้เด็กเขาก็จะรู้สึกสุขสนุกสนานกับกิจกรรมของเรานะคะไม่ได้อ่านแบบในใจ เครียดอย่างเดียวแต่เขาสามารถที่จะผ่อนคลายนะคะในท่วงทำนองแล้วก็เป็นการบูรณาการด้วยนะคะฝึกทักษะการอ่านไปแล้วนะคะขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้นเสริมหลักการใช้ภาษาค่ะเพราะว่าการสอนภาษาไทยเนี่ยนะคะเราจะตั้งหน่วยการเรียนรู้โดยใช้วรรณกรรมเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็บูรณาการความรู้ทางหลักภาษาเข้าไปนะคะในแต่ละเรื่องเนี่ยเขาจะมีความรู้หลักภาษาที่เราสามารถสอดแทรกได้เข้าไปอยู่แล้วนะคะเราก็จะนำหลักภาษาเรื่องนั้นๆเอามาสอนให้ชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ตัวหลักภาษาเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่สอนค่อนข้าง ยากนะคะยากเพราะว่าเด็กจะต้องจำทั้งกฎทั้งเกณฑ์หลักการใช้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตนะคะซึ่งซึ่งดิฉันจะใช้กิจกรรมหลากหลายทีเดียวสำหรับหลักภาษานะคะเช่นยกตัวอย่างกิจกรรมนี้นะคะกำลังพัฒนาอยู่เดี๋ยวจะทำให้สมบูรณ์ก็คือเป็นกิจกรรมการใช้ ภาพปริศนานะคะสอนหลักภาษาไทยโดยดิฉันจะนำ หลักภาษานะคะที่ที่เราสอนเนี่ยค่ะมาออกแบบเป็นภาพนะคะอย่างที่อยู่ในมือดิฉันนี่ก็จะเป็นคำผสมค่ะคำผสมนะคะสอนหลักการไปแล้วว่าคำหน้าคำหลังมาผสมกันจะได้อย่างโน้นอย่างนี้อันนี้คือคือตัวที่ว่าดูซิว่าเด็กเขาสามารถที่จะ คิดได้ไหมนะคะคำที่อยู่ในภาพนี้มีมากมายทีเดียวเป็นคำผสมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าแม่นะคะดิฉันจะพยายามผูกภาพเนี่ยให้มันเป็นเหมือนธรรมชาติเหมือนเป็นงานศิลปะค่ะแต่ว่าถ้าเขาพิจารณาดูแต่ละจุดแต่ละจุดเขาจะพบว่า ล้วนเป็นคำผสมนะคะเพราะว่าเราได้ออกแบบไว้แล้วนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักภาษาเหมือนกันนะคะจะเป็น คำสุภาพค่ะคำสุภาพนะคะถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า มีผักกระเฉดผักบุ้ง มีผลแตงโมนะคะมีคน ท้องนะคะถ้าถ้า พื้นบ้านเนี่ยเขาจะบอกคนท้องแต่จริงๆคำสุภาพต้องใช้คำว่ามีครรภ์อย่างเงี้ยค่ะหมูหมากาไก่นะคะล้วนๆมีคำสุภาพอยู่นะคะเขาสามารถที่จะใช้ภาพนี้เชื่อมโยงไปยังองค์ความรู้ที่เขามีนะคะสร้างสรรค์มาเป็นกิจกรรมสนุกๆนะคะแบบนี้จะมีมากมายอันนี้จะเป็นคำไวยพจน์นะคะอันนี้ก็จะเป็นคำอักษรย่อค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะสร้างความสุขสนุกสนานนะคะให้กับเด็กได้มากๆเฉียวเสริมหลักการใช้ภาษาได้ด้วยอีกอย่างหนึ่งที่จะใช้ก็คือการ ใช้เพลงแปลงนะคะเอามาประกอบมันจะช่วยในการจดจำของนักเรียนได้นะคะเพราะว่าเพลงแปลงเนี่ย ดิฉันจะพยายามที่จะสรุปความรู้ที่ได้ที่เด็กควรจะรู้ไว้ไว้ในเพลงนะคะอย่างเช่นคำสุภาพเนี่ยนะคะเราไม่ได้มีเกมอย่างเดียวเพราะว่าถ้ามีเกมอย่างเดียวเนี่ยเด็กบางคนที่เขาไม่ไม่ไม่ถนัดทางด้านนี้เขาก็จะเรียนรู้ได้น้อยคนที่ถนัดทางด้านดนตรีนาฏศิลป์เราก็นำมาใช้ด้วยก็จะใช้เพลงยกตัวอย่างเช่นคำสุภาพนะคะใช้เพลงแปลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือค่ะ บ้านของพี่มีปลา มีปลาปลาราหรือเปล่าใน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 เชยจริงนงยาว เดี๋ยวนี้เขาเรียกปลามัจฉะ ใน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 แบบนี้ค่ะเด็กก็จะเรียนรู้ว่าคำสุภาพของปลาร้าก็คือปลามัจฉะซึ่งในเพลงจะมีมากมายนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นเสริมหลักการใช้ภาษาค่ะขั้นต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นพัฒนาการคิดพินิจสารนะคะตรงนี้เป็นกระบวนการที่เราพยายามสอดแทรกไว้เพราะว่าในช่วงการประเมินรอบสองนั้นโรงเรียนของเราจะมีปัญหาเรื่องเด็กขาดทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ยังไม่ได้เกณฑ์มาตรฐานนะคะเพราะฉะนั้นเราครูทุกคนก็ควรจะนำ ข้อมูลนี้มาสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างกิจกรรมที่จะรองรับทำให้เด็กเนี่ยเก่งในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะดิฉันก็จะใช้ เกมล่ะค่ะเกมเนี่ยใช้ได้นะคะ ยกตัวอย่างเรื่องเศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญากันละกันเพราะว่า ได้ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะอันนี้เป็นเกมนะคะฝึกทักษะการคิดให้กับเด็ก เศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญาเขาจะมีลูกอยู่สิบคนนะคะลูกสิบคนนี้ เศรษฐีเฒ่าเจ้าปัญญาต้องการที่จะยกสมบัติให้ใครสักคนหนึ่ง แต่ว่า เขาไม่แน่ใจว่าลูกของเขาจะมีคุณธรรมพอไหมคนไหนจะให้ใครดีเพราะมีตั้งสิบคนแกก็เลยออกแบบมาว่า แกมีเมล็ดพันธุ์อยู่ให้ลูกไปปลูกแต่เมล็ดพันธุ์ของแกแกคั่วสุกแล้วเพราะฉะนั้นปลูกชาติหน้าก็ไม่ขึ้นนะคะแต่ว่าแกให้ลูกไปปลูกบอกสองเดือนใครปลูกได้งามที่สุดแกจะยกสมบัติให้คนนั้นนะคะดิฉันก็คิดเกมมาโดยการใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ อันนี้จะเกมที่เสร็จแล้วนะคะไม่ใช่กระดาษว่างใช้กระดาษ เอ สี่ นะพับตรงกลางนะคะช่วงนี้จะว่างไว้ว่างไว้เพื่อให้เด็กเนี่ยเขาได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดของเขาว่าเขาจะนำเสนอนะคะความขี้โกงนะคะความซื่อสัตย์ของลูกเศรษฐีเฒ่าอย่างไรนะคะให้เขาออกแบบว่าใครที่ขี้โกงปลูกแล้วแหมต้นไม้งอกงามใครที่ไม่ขี้โกงปลูกแล้วไม่ขึ้นนะคะอันนี้ของเจษฎาพรใจลีเขาก็จะออกแบบว่าคนที่หก ซื่อสัตย์ปลูกไม่ขึ้นนะคะคนอื่นนี่ปลูกงอกงามเวลาสองเดือนนี่มีออกดอกออกผลมาอลังการนะคะซึ่งเขาก็คิดได้ดีเป็นเกมที่ดิฉันออกแบบมาฝึกทักษะกระบวนการคิดนะคะแล้วก็สอดแทรกไปด้วยว่าให้ลูกตั้งชื่อเศรษฐีเฒ่าทั้งสิบคน เขาจะชื่ออะไร เพราะรู้อยู่แล้วว่าลูกเศรษฐีเฒ่าเป็นผู้ชายทั้งหมด และเขาจะตั้งชื่ออย่างไร ซึ่งสิ่งที่ดิฉันจะดูก็คือดูการคิดของเขาว่าเขาตั้งชื่อได้เหมาะสมไหม เมื่อลูกเศรษฐีเฒ่าเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะตั้งชื่อเป็นผู้ชายไหม แล้วชื่อนั้นน่ะสมควรที่จะเป็นชื่อของของผู้ชายไหมนะคะ บางคนตั้งชื่อมาสาหัสอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าคงไม่มีใครจะอยากชื่อ ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูกระบวนการคิดของเขาได้ว่าเขาใช้วิธีการคิดอย่างไรนะคะ อันนี้ดิฉันจะให้เด็กทำทุกคน แล้วเราก็มาประมวล ประมวลผลดูว่าเขา คิดอยู่ในระดับใดนะคะ แบบนี้จะมีอยู่ทุกแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อว่าให้เด็กเขาได้ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ บางครั้งก็จะออกแบบเป็นอย่างอื่น เช่นเป็นนิทานนะคะ พอเป็นนิทานมาเนี่ยเราก็จะให้เด็กเนี่ย เขาอ่าน แล้วก็ คิดวิเคราะห์ออกมาอย่างเรื่องนี้นะคะ คำทำนายจากลายมือนะคะ ผลการสอนของเราเนี่ยพบว่านักเรียนเนี่ยพอถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ยจะไม่ค่อยตั้งใจเขียนหนังสือนะคะ จะเขียนหวัดหวัดสกปรก แล้วก็ลบ ขีดค่าแบบหัวหางไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเห็นก็รู้สึกว่ามันมันเศร้าใจในฐานะที่เราเป็นครูภาษาไทย เราอยากจะให้เขาเขียนดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราสอนตรงๆเนี่ยเขาเขาก็จะ ตำหนิเราว่า เอ๊ะเขาเขาเขาเรียนวิชาอื่นไม่มีใครว่า แต่ทำไมทำไมครูศรีอัมพรเนี่ยชอบติเขา ก็เลยเลยต้องใช้วิธีสอนอ้อมๆค่ะ ดิฉันก็ ถามเขาบอกแล้วนะคะ ต้องศึกษาผู้เรียนก็ถามเขาว่าลูกเกิดมาเป็นคนนี้ลูกกลัวอะไรบ้าง เขาก็บอกว่าอุ้ยกลัวผีกลัวพ่อแม่แยกกันกลัวตีเขากลัวอะไรมากมาย บางอย่างก็ไม่น่าจะกลัวก็กลัวนะคะ เด็กประถมเช่นกลัวแฟนทิ้ง ดิฉันก็ว่ามันแปลกเหมือนกัน ว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้เขามีความรักตั้งแต่ชั้นนี้แล้วนะ ต้องพยายามเก็บใจไว้นะคะ ว่าเราออกแบบเพื่อจะสอนอันนี้ อันนี้เรื่องแฟนนี่เอาไว้ค่อยๆสอนว่ามันยังไม่ถึงวัยอันควรนะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบรวมไว้ความกลัวของเขา จากนั้นก็ถามใหม่ว่าลูกมีความเชื่ออะไรบ้างในชีวิตของลูก เขาก็บอกว่า ครูศรีอัมพรไม่น่าถามเลยนะ อยู่วัดป่าเนี่ยมันต้องรู้แล้วว่าเชื่ออะไร ซึ่งซึ่งเราก็งงนะคะว่าเอ๊ะเชื่ออะไรหรือว่าเชื่อหลวงพ่อโตเขาบอกไม่ใช่ มามามาเดี๋ยวพาไปดูเขาก็พาไปนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของดิฉันเนี่ยอยู่ในบริเวณของวัดป่าเลไลนะคะ เขาก็พาไปดูที่วัดนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาเชื่อเซียมซีค่ะ เขาเชื่อว่าถ้าเขาเขย่าเซียมซีออกมาแล้ว เขาได้เบอร์อะไร เซียมซีทายว่าอย่างไรชีวิตเขาจะเป็นอย่างนั้น ดิฉันก็เอาละได้แล้วเชื่ออะไรกลัวอะไรนะคะ แล้วก็ลายมือที่เขาเขียนชุยๆออกมาเนี่ย ดิฉันก็เอาทั้งสามอย่างเนี่ยมาบูรณาการ สร้างนิทานขึ้นมาเรื่องหนึ่ง ชื่อคำทำนายจากลายมือนะคะ เหมือนเหมือนชื่ออันนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่งเป็นคำประพันธ์ กลอนแปดนะคะเขียนเขียนเป็นคำประพันธ์กลอนแปดโดยเอาเอาชื่อไอ้ไอ้เรื่องลายมือที่ไม่ดีของเขานะคะเอามาผูกกับความเชื่อและความกลัวของเขานะคะ แช่งลายมือเขานั่นแหละค่ะแล้วก็บอกว่าคนแต่งชื่อพระอาจารย์สอนอัมพีทวโรนะคะซึ่งเขาก็งงมากเขาถามว่าครูครับพระอาจารย์สอนอัมพีเนี่ยใครบอกจ้างเราก็ไม่บอกเราบอกไม่รู้นะคะเราไปถ่ายเอกสารใช้กระดาษสีแดงๆเก่าๆนิดนึงให้ดูว่าเป็นตำราที่มันเก่าแล้วนะคะมีคนถ่ายไว้แล้วก็ทำทีเป็นเดินไปวัดป่าแล้วก็เดินกลับมาถือตำรานี้มาด้วยกลับมาถึงห้องก็บอกครูไปวัดมาเนี่ยครูไปเจอตำรามนอะไรไม่รู้ลูกลองอ่านดูสิอ่าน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 ให้อ่านทุกคนเลยนะคะก็ปรากฏว่าอ่านกันใหญ่เลยนะคะลองลองสาธิตสักนิดนึงนะคะดิฉันก็บอกว่าเขียนกอไก่ไม่มีหยักจักอับโชคนี่คือลายมือเขาชอบเขียนไม่มีหยัก ต้องวิโยกจากเคหาอยู่อาศัยเขียนขอไข่หัวหายวุ่นวายใจหากเขียนเหมือนบอใบไม้ดวงไม่ดีเขียนดอเด็กคอควายคล้ายกันหมดแถมหัวหดหายไปไม่สุขสีชีวิตจะหงอยเหงาเศร้าทั้งปีแฟนที่มีจะราล้างห่างกันไปโอ้โหนะคะเกิดบังเกิดผลทันทีเลยค่ะเขาเริ่มเขาเริ่มว่าจริงเหรอครับครูบอกจริงไม่จริงเธอก็ดูสิคนแต่งนะเขาเกิดมาตั้งนานแล้วเห็นไหมลูกเนี่ยแล้วเขามาจากวัดด้วยนะลูกสร้างสร้างสถานการณ์อ่านใหญ่เลยและให้เขาคิดวิเคราะห์ค่ะว่าลายมือแบบไหนที่มีผลกับชีวิตของเขามากมายนะคะสรุปสุดท้ายดิฉันรวมทั้งหมดเลยคือถ้าเขียนหนังสือสื่อความใดก็ไม่ได้ชีวิตจะหมดสดใสไร้เศร้าหมองบอกเขาเขาก็จะเครียดมากเลยแล้วก็บอกไม่เป็นไรลูกเรายังพัฒนากันได้ค่อยๆฝึกนะคะอันนี้เอามาใช้ให้เขาฝึกการคิดวิเคราะห์ค่ะ ขั้นต่อไปก็คือขั้นบูรณาการตามความสนใจนะคะบูรณาการตามความสนใจเนี่ยก็คือ ดิฉันจะให้เขาสรุปความรู้ที่ได้จากการเรียนนะคะออกมาเป็นชิ้นงานสร้างสรรค์ตามความคิดและจินตนาการของเขานะคะตรงนี้สนองความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ขั้นต่อไปคือขั้นที่เจ็ดนะคะบูรณาการศิลป์ภาษาไทยค่ะตรงนี้นะคะคือดิฉันจะให้นักเรียนเนี่ยเขาได้สรุปองค์ความรู้ที่ได้เรียนมานะคะในรูปแบบของชิ้นงานตามความถนัดและความสนใจของเขาที่เลือกศิลปะก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบศิลปะ นะคะเรานำศิลปะมาเป็นตัวล่อให้เขาสร้างสรรค์ผลงานภาษาไทยนะคะสรุปเป็นองค์ความรู้ออกมาก็ที่ผ่านมาเนี่ยใช้ได้ดีค่ะก็เลยก็เลยใช้ขั้นนี้นะคะยกตัวอย่างผลงานนะคะอันนี้ก็เป็นชิ้นงานสรุปความรู้ เรื่องตัวฉันนะคะเรื่องตัวฉันว่าเขาเป็นยังไงเราก็จะมาบูรณาการกับศิลปะให้เขาสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานนะคะเสร็จแล้วภาษาไทยอยู่ตรงไหนก็ให้เขาเลือกเลือกนำเสนอได้นะคะคนนี้จะซ่อนไว้อยู่ในศีรษะ ของการ์ตูนตัวนี้นะคะซึ่งซึ่งนี่คือตัวเขานะคะอยู่ในนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอเขาจะมีความสุขกับการทำงานศิลปะเราก็เสริมแรงไปนะคะ อันนี้นะคะดิฉันก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกอย่างหนึ่งก็คือการ สรุปความรู้เป็นเพลงนะคะ เจ้าของผลงานเนี่ยชื่อเด็กชายพร้อมพงษ์ผิวอ่อนดีนะคะดิฉันสอนเขา เ, เรื่องคำซ้อนนะคะเสร็จแล้วให้เขาสรุปความรู้เขาถนัดเขาจะชอบร้องเพลงเขาสรุปออกมาเป็นเพลงนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ฟังว่าเขาจริงๆแล้วดิฉันมีเพลงที่ที่ที่สอนเขานะคะคำซ้อนดิฉันจะใช้เพลงสโนสะเดา นะคะ ร้องว่าแม่ดอกสโนบานเช้าอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็แต่งว่าบอกหน่อยได้ไหมนงนุช คำสอนที่พูดนั้นเป็นยังไง อ่านและเขียนไม่เข้าใจสอนเพื่ออะไรละโปรดได้ปราณีนะคะแบบนี้ค่ะเขาก็นั่งมองนะคะ นั่งมองแล้วบอกทำไมมองทำไมเพลงมันเก่าสงสัยสมัยครูเป็นสาวสิท่าก็ใช่จริงๆอะค่ะก็บอกว่าเพลงใหม่ครูแต่งไม่เป็นใครแต่งได้ลองแต่งมาให้ดูสิเขาบอกเขาแต่งได้เขาก็แต่งเพลงนี้มาให้นะคะชื่อเพลงคำซ้อนทำนองอยากขอหมอลำค่ะเขาแต่งว่าบอกว่าอยากเรียนคำสอนบอกว่าอยากเรียนคำสอนไม่รู้คำสอนมันเป็นแบบไหนผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจครูศรีสอนให้จึงเข้าใจดี คำสอนมีสอนเพื่อเสียงแวกเขาบอกให้ร้องแวกด้วยนะคะเพลงของเขา คำสอนมีสอนเพื่อเสียงเช่นว่าเรียบเรียงนุ่มนวลนายนี้คำสอนความหมายก็มีคำสอนความหมายก็มีเช่นว่าหลบหนีทุบตีถูถาเช่นว่าหลบหนีทุบตีถูถานะคะเป็นเพลงของเขาที่ฉันภูมิใจมากนะคะที่ลูกศิษย์สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานสรุปความรู้ได้ในในระดับที่เราพึงพอใจนะคะขั้นสุดท้ายที่ที่สอนก็คือขั้นประยุกต์ใช้ในชีวิตค่ะเพราะว่าความรู้ทางด้านภาษาไทยเนี่ยมันจะจบอยู่แค่ในห้องเรียนถ้าหากว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสให้เด็กเขาได้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเขานะคะเช่นดิฉันสอนให้เขาฝึกทักษะการพูดนำเสนองานในที่ชุมชนดิฉันจะใช้กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยให้เขาได้ฝึกพูดจริงๆนะคะบังเอิญว่าดิฉันโชคดีที่มีโรงเรียนอยู่ในแหล่ง สถานที่ท่องเที่ยวคือวัดป่าเลไลแล้วก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากนะคะเรื่อง ขุนช้างขุนแผนเพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้ฝึกทักษะการพูดจริงๆไปเป็นมัคคุเทศก์นะคะแล้วก็พูดในสถานการณ์จริงคือนำเสนอกับนักท่องเที่ยวนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้เด็กเนี่ยได้สร้างสรรค์นะคะได้คิด แล้วก็ได้ปฏิบัติจริงนะคะทำให้บังเกิดผลที่ที่ดิฉันพึงพอใจก็คือเขาสามารถที่จะใช้ภาษาไทยได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ในโรงเรียนของเรานะคะมีเกียรติบัตรมีโล่ นะคะมีรางวัลหลายอย่างที่ได้มาจากกิจกรรมการประกวดภาษาไทยนะคะซึ่งทุกๆคนก็ ได้เห็นเป็นเชิงประจักษ์นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ภูมิใจในบุตรหลาน เราก็ภูมิใจในตัวเขา ตัวเขาเองก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ นี่คือกิจกรรมภาษาไทยนะคะ ที่ดิฉันใช้มาตลอดค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากให้คุณครูนะคะ ที่สอนภาษาไทย ได้เป็นแนวคิดนะคะ ที่ดิฉันปฏิบัติแล้วประสบผลสำเร็จก็คือ รักในวิชาที่เราสอนค่ะ พัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ อันที่สองก็คือรักลูกศิษย์ของเราให้เหมือนลูกเหมือนหลานนะคะ เมื่อเรารักเขาแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ ที่เราสอนมันจะเป็นไปเพื่อพัฒนาศักยภาพของเขาให้เต็มตามที่เขาจะมีเขาจะเป็นนะคะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างเขาให้ให้เป็นเหมือนเรานะคะ นึกถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพราะฉะนั้นลูกศิษย์ของเราอาจจะเป็นนักร้อง อาจจะเป็นนักพูด อาจจะเป็นนักพากย์อาจจะเป็นนักเขียน หรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เขาถนัด เราคอยเสริมสร้างศักยภาพส่วนนั้นให้ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทัชกรเดชะสิริพงศ์เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ ค่ะเวลาคุณครูสอนนะคะ หนูก็รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ แล้วเวลาครูสอนนะคะครูเขาจะมีเทคนิคในการสอนนะคะ เขาจะมีสีสันหรือมีการร้องเพลงค่ะ บางทีเขาก็มาร้องเพลงให้ฟังเล่านิทานให้ฟังค่ะ แต่เวลาบรรยากาศที่เรียนกับครูนะคะ บางทีก็อาจจะมีเคร่งเครียดบ้างเล็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะครูเขาก็จะสอนดีสนุกอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนบ บุญเทศ อยู่ชั้นป หกทับหนึ่งเลขที่หกครับ ครูเขาก็สอนดีครับ สอนสนุกครับ แต่เวลาแบบนักเรียนดื้อเขาก็ต้องดุบ้างครับ กิจกรรมชิ้นงานที่ผมชอบแนะนำตัวครับ เพราะผมได้ทำตาดุกดิกได้อะไรครับ แล้วครูเขาก็สอนให้ผมระบายสีได้สวยขึ้น